สวัสดีค่ะ FC พลอยนิสา แฟมิลี่รายงานตัวนะคะ สวัสดี FC ทั่วโลกด้วยค่ะ สวัสดี FC น้องหลาด้วยค่ะนะคะ มื้อนี้ก็สิมานั่งคุยคือเก่านะคะ โอ้ยเนาะ บ่อยากสิคิดอีหยังกับพวกเขาแล้วนะคะ พวกเขาก็เอาไปเว้าคือเก่านะคะ มีอยู่ช่องหนึ่งนะคะ ที่บ่มีผมนะคะ ช่องบ่มีผมนะ เขาเว้าตะกี้นี่เนาะ อ้าว เขาก็เว้าเรื่องศิลปินของเขาตอนแรกๆนะ ก็เว้าเรื่องศิลปินของเขา เขาดีใจที่จะซื้อบัตรซื้อปี้ ขายบัตรขายปี้ แจกบัตรกันว่าที่ไอ้ตัวก็เขาไปเข้าใจว่า เออ เขาก็ดีแล้วเนาะ เขาเว้าแต่เรื่องของเขาเนาะ ผลสุดท้ายวกเข้ามาหาน้องคำหล้าค่ะ อีเลยค่ะนะคะ อีไหล อีหยังเลย อี อีเลยหนึ่งคำหนึ่งกับอี สองคำกับอี สามคำกับอี คือเก่านะคะ โอ้ยเนาะ คำว่าคือแบบว่านิสัยเนาะนะคะ แบบหาที่เปรียบบ่ได้เลยนะ ผู้ชายคนนี้เนาะนะคะ บ่ได้เลยนะคะ หาที่เปรียบบ่ได้เลยนะคะ เอาไปถึงแบบเป็นวง ว่าไปวง ว่าฮอดวงพุ้นนะคะ ว่าไปฮอดวง หาว่าวงเขาแบบว่าทางนี้แบบเรื่องเงินเรื่องทองอะไรอย่างประมาณนี้นะคะ เอ๊ะ มันคือนิสัย มันคือตัวแท้นะ พี่พลอยก็บ่เข้าใจคือกัน ทีแรกก็ฟังแล้วฟังอีกก็คิดว่าแบบว่าสิขายบัตรขายปี้ศิลปินตัวเองเนาะนะคะ แล้วก็มาเว้า เว้านำบอกว่า ตอนนี้นะ พลังบวกนะ เขาสิสร้างนักร้องใหม่แล้ว มีน้องหลายๆคนน่ะ นักร้องคนนี้ก็เขาเคยเชียร์มาว่าซั่นนะ หลายๆคนนะคะ ตอนนี้เขาสิสร้างใหม่แล้ว เขาจะเอาน้องมาสร้างใหม่แล้ว เขาจะเอาน้องมาดันแล้วตอนนี้นะคะ ดูมันเว้า แล้วมันก็บอกว่าตอนนี้เราที่นี่นะ อีไหลนะ เตรียมตกกระป๋อง อีไหลนะ เตรียมไป ตอนนี้เขาสิไล่ส่งอีไหลแล้วนะคะ ว่าซั่นนี่มันเว้า มันว่า มันเว้า แล้วมันก็ตอนนี้มันก็สิเชียร์นักร้องนะคะ นักร้องใหม่ๆ นักร้องคนนี้อะ ผมก็เคยดูแลอยู่แต่ก่อน ก็เคยซ่วยอหย่างแด่ว่าซั่นเด้ แต่ว่าคนไหนข้อยก็บ่เอ่ยชื่อดอกเนาะ มันเอามาเว้า มันบอกว่าตอนนี้พลังบวกตอนนี้นะคะ เริ่มผลักไสอีไหลแล้วว่าซั่นเด้ เริ่มไล่ส่งอีไหลแล้วว่าซั่นเด้ เว้า มันเว้านะ ไอ้ช่องผู้ชาย ไอ้ช่องบ่มีวิกนะ บ่ได้ใส่วิกนะ มันเอามาเว้ามื้อนี้ โอ้ เป็นตุ๊เป็นตะ ยังว่ามันเว้านะคะ แล้วก็เว้าเรื่องเงินเรื่องทองเขาทั้งแบบวงที่ว่ายกเลิกนำนะ มันเว้า มันเสือกแท้ๆ เสือกหลายๆแท้เนาะ มันบอกว่าพวกมันตั้งฉายาไว้หยังฮู้บ่ ฟังพวกเขาชื่อพลังบุญเนาะ มาจากพลังบุญว่าซั่นเด้ พลังบุญ เอ๊ะ พลังบุญอีหยังหวะ พลังบุญคือหยังมาเว้า พูดจาแบบนี้ เว้าแบบนี้ ข้อยอยากฮู้พลังบุญ พลังบุญแบบไหน ที่เอามาเว้าแบบนี้ เห็นบอกเป็นตุ๊เป็นตะว่าสิขายบัตรขายปี้ แจกบัตรแจกปี้อีหยังบ่ นักร้องของเขาว่าซั่นเด้ โอ้ย เขานักร้องของเขาสิโด่งสิดังอีหยังเว้า ข้อยก็ดีใจนำเนาะ คิดว่าสิว่า เออ สิแบบว่า เออ ดัง ดังที่ดังที่อีหยังก็บ่ได้สนใจดอกนะคะก็ดีใจกับเขาที่ว่าเจ้าบ่มายุ่งกับพวกเขาแวกเข้ามานะคะ แล้วก็เว้าเลยนะคะ ว่าสิเชียร์ศิลปินนะคะ เขาก็ตอนนี้เขาสิสร้างศิลปินใหม่แล้วพลังบวกว่าซั่นเดนะคะ อีไหลตกกระป๋องว่าซั่นเดอีไหลตกกระป๋องว่าแต่ดูมันเว้ามันว่าอีไหลตกกระป๋องว่าซั่นเดมันเว้าดูมันเว้าดูนิสัยของมันใส่นิสัยของพลังบุญมันบอกว่ามันเป็นพวกเป็นพลังบุญมันว่า พวกเขาพลังบวก แล้วพวกเขาพลังบวกเหมือนกัน เราเวลาพวกมันเข้ามานะมันมีคนแอดมินของมันน่ะเข้ามาในมันอยากมาถามอีหยังบอกเขาว่าซั่นเด แล้วไอ้ตัวมันเองเข้ามาก็บอกว่าซั่นเดที่บอกเฮ็ดหยังที่บอกเฮ็ดหยังอยากจะไปหาความเห็นพวกมึงบ่ต้องมาเข้าความหาความเห็นกับพวกพลังบวกเข้าใจบ่ บ่ต้องคำว่ามึงกันแล้วกันเนาะเจ้านั่นล่ะบ่ต้องเข้ามาหาให้ความคิดเห็นของพลังบวกเข้าใจบ่บ่ต้องเข้ามาคิดเห็นของเขาบ่ต้องเข้ามาเหยียบเลยบ่ต้องเข้ามาทักทายเลยนะคะบ่ต้องเข้ามาเลย เข้ามานี่บล็อกหมดบล็อกหมดผมก็โดนบล็อกก็จะเด็กที่เขามาถามความคิดเห็นบ่ต้องให้มาเข้าความคิดเห็นเลยนะคะ พวกเจ้าบอกว่าตั้งตื้อบ่แม่นหรือว่าพลังบุญบ่แม่นหรือ ถ้าไปทำบุญเฮ็ดบุญกันนู่น ไปเชียร์ศิลปินของตัวเองนู่นขายบัตรขายปี้นู่นบ่ต้องเขามายุ่งพลังบุญบ่แม่นหรือ แล้วนี่ก็เขาว่าบอกพลังบวกเพราะเขามาปุ๊บแล้วบล็อกโลดใครเขามาก็บล็อกโลดบล็อกที่บอกให้ฮู้ ช่องคอยคือกัน ถ้าร้องเขามานี่บล็อกเลยบ่เอาไว้ดอกเสียไว้เฮ็ดหยัง จิตใจแบบนั้นนิสัยแบบนั้นคันเว้าแบบนั้นคำหนึ่งกับอีไหลสองคำกับอีไหลบ่เข้าใจคือกัน จักมาจงเจียดจงชังอีหยังนักหนาบ่เข้าใจคือกัน พวกข่อยเห็นบ่พลังบวกเคยไปว่าพวกเจ้าบ่ว่าอีนั่นอีนี่อีนั่นอีนี่เคยว่าบ่ บ่เคยว่า เข้ามานี่อีไหลอีไหลอีไหลอีลวงอีไหล ช่องผู้หญิงก็คือกันผู้หญิงก็ด่าอีไหลอีลวงหลอกลวงอีหยังก็บ่จักสารพัดที่จะเว้า โอ้ยตังเดพวกนี้บ่จักบ่ต้องเข้ามาช่องข่อยคือกันแต่เข้ามามึงโดนบล็อกที่เขาฮู้บ่อยากฟังคิดบ่อยากไอ้ฟังความคิดเห็นแบบนั้น แบบเจ้าบ่อยากฟังที่เขาไปขอความคิดเห็นที่เขาไปยังเขามาบล็อกโลดผมก็โดนบล็อกบล็อกค่ะ เขามาช่องพลอยนิสาก็บล็อกคือกัน ถึงบ่ถึงเจ้าบ่เข้ามาเจ้าตรงคนอื่นมาตรงไผมาเว้าบ่เป็นแบบบ่เป็นที่เป็นทางเว้าแบบบ่เข้าหูเว้าแบบขางๆคูๆบล็อกค่ะ บ่เอาไว้ค่ะนะคะ เอาลงหลุมค่ะ เข้าใจซะเด้อ อย่ามาบุ่นวายหลาย พลังแหมพลังบุญตั้งเอามาว่าเป็นพลังบุญว่าซั่นนี่พลังบุญว่าซั่นพลังบุญอีหยังความคิดคือว่าเป็นจังซี่ความคิดคือมาตำตมแท้ แค่ความคิดก็ฮู้แล้ว วุ่นวาย พวกเจ้าแตกคอกันแล้วแตกแยกกันแล้ว เจ้าจะมาวุ่นวายอีหยังกับพวกข่อยสิมาอยู่ให้ข่อยอย่าไปอยู่ให้พวกข่อยแตกแยกกันเดี๋ยวบ่มีทางค่ะนะคะแล้วความเห็นของเจ้าเอาไปไกลๆบ่ต้องเข้ามา ความเห็นของพวกเจ้าเอาไปไกลๆเลยบ่ต้องเข้ามาบ่ต้องให้ความคิดเห็นเลย ความคิดเห็นแบบต่ำๆต่มๆแบบนั้นบ่ต้องเอาเข้ามาเด้อบอกแต่ให้ เข้ามากระบอกเข้ามากระบอกบอกค่ะนะคะบ่มีใครเอาไว้ดอกนะคะ บ่มีใครเอาไว้ดอก ช่องข่อยก็บอกคือกันถึงจิบ่เอาตื้อขึ้นมาจริงเอาตื้อมาหยังต่างๆ เขาก็เตะลงหลุมไปแล้วเขาบ่เอาดอก เขาบ่เอาความคิดเห็นของต่ำๆต่มๆแบบพวกเจ้าหรอกจำไว้เลย วุ่นวายแท้ๆเรื่องเงินเรื่องทองอีหยังเขาบ่จักศิลปินอีหยังเขาว่าบ่จ้างงานบ่จ้างเขาไปยกเลิกเขาอีหยังเว้าสารพัดที่มันเสือกแท้ๆเสือกแท้ๆมันเป็นเรื่องของเจ้าบ่ เจ้ามันคือวุ่นวายแท้นั่นน่ะศิลปินของเจ้ามาแล้วนั่นน่ะก็เชียร์เขาไปจนตัวขายบัตรเขาขายบัตรขายปี้อีหยังของพวกเจ้าเขา วุ่นวาย อ้าวเจ้าว่าศิลปินของเจ้ามีคุณภาพไปมันดึกก็เชียร์เขาไปเจ้าแม่เจ้ามาวุ่นวายของพวกเขาเจ้าว่าศิลปินของเขาอีไหลอีล้วงอีหยังสารพัดเอิ้นก็อีอีอีจิกหัวกระบาลเลยถ้าเขาเอิ้นเจ้าล่ะไอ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 อีหยังนี่เนี่ยเจ้าสิโกรธบ่ ความคิดแบบนี้ก็มีเนาะตำต่มแท้ๆสร้างเป็นเนาะ แตกแยกแตกคอกันเลยยิ่งบ่พอจะบัดคิดให้พลังบวกแตกแยกกันอีกแตกคอกันอีกบ่ต้องเข้ามาเลยในทีมของพลังบวก คอยเว้าตรงนี้เจ้าบ่ต้องให้มามีความคิดเห็นช่องไหนช่องไหนเจ้าก็บ่ต้องเข้ามา เวลาพวกข่อยไล่สดทำคลิปที่มีหยังก็คือกัน ช่องไหนช่องไหนเจ้าก็บ่ต้องเข้ามาเด้อขอบอกก่อนช่องผู้ชายน่ะช่องที่ดาน่ะนะ ที่ดาน่ะนะที่ว่าอีไหลอีไหลมันสิตกกระป๋องแล้วตอนนี้นะคะเขากำลังสั่งนักห้องไม่ว่าแต่เนี่ยเว้าขึ้นมา จำไว้เด้อนะคะจำไว้ซะบ่ต้องอีหยังหนักหนาบ่ต้องมาวุ่นวายบ่ต้องมาอีหยังเลยนะคะอยู่ส่วนเจ้า เจ้าก็อยู่ส่วนเจ้าข่อยก็อยู่ส่วนข่อยบ่ต้องเข้ามาเข้ามาคือบอกเท่านั้นจบ